ครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
หงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่
โอ้
บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับสวนคุณสมใจนะฮะท่านผู้ชมครับท่านใดที่ติดตามหงมู่ไทยแลนด์นะครับติดตามสวนนี้ตลอดเนี่ยรู้เลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยปลูกผักอยู่เลยท่านผู้ชมนะครับปลูกผักแซมตรงกลางแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมดูแก่นนะครับเนี่ยผมให้ดูแก่นนิดนึงนะแก่นสวยมากนะครับนี่อันนี้คือ บ้านโป่งราชบุรีนะครับดูแก่นท่านผู้ชมแก่นสีสันสวยงามแบบนี้นะครับนี่คือไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนของคุณสมใจเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
จะ5 ปีแล้วค่ะ
เข้าปีที่5เนาะตอนนั้นเรามาเนี่ยต้นประมาณสักโอ้โหนี่เองเส้นผ่าศูนย์กลางนิ้วหนึ่งท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับปลูกไปแล้วเนี่ยบางคนก็คิดว่าภาคกลางเนี่ยมันจะเข้าแก่นเหรออันนี้ก็ชัดเจนนะฮะคุณแม่ชัดเจนเนาะว่า
อืม ใช่ค่ะ
เข้าแก่นนะ
เขา
ถ้าเป็นตัวขาวๆอย่างเงี้ยเขาเรียกกระพี้ไม้เนาะถ้าเป็นพยุงไทยท่านผู้ชมครับ10 ปีนี่จะเห็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ตัวนี้มันเป็นพยุงไหหลำพยุงเวียดนามสายพันธุ์ที่เราคัดมาแล้วนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยมั่นใจเลยว่ามันเข้าแก่นจริงแบบนี้อันนี้ชัดเจนอันนี้ไม่ได้เอามาจากไหนนะท่านผู้ชมนี่เจาะมาจากต้นนี้เลยแล้วเมื่อกี้เราเจาะมา 3-4 ต้นเนี่ยเข้าแก่นทุกต้นนะครับท่านผู้ชม เข้าแก่นก็คือแก่นมันอาจจะยังไม่ใหญ่ถึงขนาดต้นนี้เพราะต้นนี้มันโตกว่าคนอื่นเขาแต่จากนี้ต่อไปท่านผู้ชมครับ4 ปีกว่าอายุที่เขาจะขายได้นะครับก็คืออายุ10 ปีท่านผู้ชม 10 ปีแก่นมันจะได้รุ่นนี้ถามว่ารุ่นเนี้ยเขาซื้อขายกันเท่าไหร่นี่กิโลนึงอันนี้500
ปี
บาท
อืม
ไอ้แค่นี้นะครับ500 บาทแต่ถามว่าต้นหนึ่งมันได้เท่าไหร่มันน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20-40 กิโลก็ต้นละ 1-2 หมื่นต้นละ 1-2 หมื่นบาทท่านผู้ชมครับ100 ต้นก็ล้านหนึ่งนะครับ 1-2 ล้านบาทต่อ100 ต้น มันถือว่ามันก็เป็นเงินดีเหมือนกันนะในนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โห
700ต้น
เยอะแยะเลยท่านผู้ชมนะครับ700ต้นนะครับอย่างน้อยๆมันก็เป็นรายได้เสริมที่มันอยู่หลังบ้านมันเป็นรายได้เสริม อย่างน้อยๆเลย700 ต้นท่านผู้ชมอยู่ที่ประมาณ1ต้น 1-2 หมื่นบาทเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7-14 ล้านบาทถ้าสมมติว่า7 ล้านถึง14 ล้านเอาตรงกลาง10 ล้าน10 ล้านบาทเนี่ยที่ดินเราอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
ที่ดินเราอยู่เหมือนเดิมบ้านเราก็อยู่เหมือนเดิมแต่ถามว่าหลังบ้านเนี่ยอยู่ๆมันก็มี มูลค่าเพิ่มขึ้นครับท่านผู้ชมเป็นสินทรัพย์นะฮะคุณสมใจนี่ก็ศึกษามาไม่ใช่น้อยนะบางคนบอกว่าบริษัทมันก็จะเหมือนกับบริษัทที่ขายตะกูยักษ์เหมือนพวกที่ขายกระท่อมเหมือนพวกที่ขายโกโก้นะฮะให้ส่งเสริมให้ปลูกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บหายไปเลยคุณแม่ของเราหายไหมฮะ
ไม่หายค่ะ
หงมู่ไม่หายนะ มาจนโอ้โหจำได้ท่านผู้ชมจำได้แต่เมื่อกี้หลงทาง <laughs> GPS จำไม่ได้ แต่เราจำได้นะครับมาตั้งแต่โอ้โหบ้านนี้ยังไม่มีเลยบ้านนี้ยังไม่มีเลยตอนนี้นะครับร้านค้ามานี่ผมคิดว่านึกว่ามาผิดร้านนะไม่ใช่นะครับ จำได้ตรงข้างหน้านี่มีไม้ฮวงหัวลี่นี่แน่นอนท่านผู้ชมไม่ว่าโลกมันจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยยิ่งโตยิ่งแพงคุณแม่ตอนนี้เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรมาเลยนะ
ใช่ค่ะ
มันโตเองนะ
โตเองแล้วค่ะ
โตเองทุกปีแต่ว่าถามว่าต้องปั้มไหมช่วงแรกปั้มเหมือนกันนะไม่ธรรมดาคุณสมใจก็
<chuckles> ตอนแรก
โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันคุณสนใจก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมกว่าที่จะปั้มมามันเป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดาของการปลูกต้นไม้
ใช่ค่ะ
ถึงปลูกมะม่วงเราก็ต้องดูแลอยู่ดี
ใช่ค่ะ
ใช่ระยะแรกค่ะ
ครับ
ต่อมามันก็สามารถจะดูแลตัวมันเองได้
ครับถามว่าปลูกยากไหม
ปลูกว่าไม่ยากแต่ดูแลช่วงแรกๆก็ต้องดูแลมันเหมือนเลี้ยงเด็กอะค่ะ
ครับครับ ครับครับ
เล็กๆเขาก็ยังดูแลตัวเองไม่ได้เราก็ต้องดูแลเขาก่อนพอเขาโตมาเขาก็ดูแลตัวเองได้เราก็ไม่ต้องดูแลมาก
ครับ เอาจริงจริงๆตอนนี้ผมว่าคุณสมใจก็ปลื้มใจเหมือนกันนะพอเวลาเข้ามาในสวน
ใช่ เราก็ภูมิใจของ
อา
เฮ้ยมัน
เขา
มันโตแล้ว
ครึ้มถ้าเป็นหน้าฝนนะคุณแม่ไม่อย่างนี้นะ อันนี้นี่คือโล่งๆแบบนี้ท่านผู้ชมอันนี้คือฤดูแล้งเขา
ดูแล
อืม
ทิ้งใบผลัดใบเขาจะผลัดใบแล้วบางต้นเนี่ยก็แตกใบใหม่แล้วด้วยท่านผู้ชม
ใช่
ใช่
กำลังเริ่มใบใหม่นะครับ
เป็นฤดูที่แบบ คือตั้งแต่ฝนปีที่แล้วอะค่ะมันจะดูชุ่มฉ่ำแล้วมันก็ดูแบบว่าดูร่มรื่น
ครับ ครึ้มไปเลย
อืมใช่
ใช่มันก็เป็นผลพลอยได้อะ
ครับ
อืม
อันเรื่องเงินนะมันก็คือส่วนหนึ่งแต่เรื่องแรกก็คือเราได้
อีกส่วนหนึ่ง
อา
สุขภาพได้
ครับครับ
ความรู้สึกได้บรรยากาศ
ใช่มีความสุข
ครับ
ก็ใช่เราดูใช่
เขาเรียกฟิลท่านผู้ชม
เออ <laughs> มีความสุขเป็นความ
เราได้ feel นี้
ครับ
หวังแล้วก็เป็นอนาคตด้วย
ใช่คืออย่างน้อยๆเจ้าของชื่นใจอ่ะ
แล้วก็ พอ ใช่
ปลูกมาโอ้โหอย่างเหนื่อยเลยอย่างเหนื่อย
เนี่ยพอตอนนี้เหนื่อยๆแอบเข้ามาดูโอ้โฮเธอโตเท่านี้แล้วเหรอทำไมเธออ้วนจังอะไรอย่างเงี้ย
หายเหนื่อย <laughs> หายเหนื่อยอันนี้นะครับ
<laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยนะตอนนี้ก็ปล่อยไว้เฉยๆนะก็แอบมาดูเรื่อยๆเขาก็โตๆไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มาเห็นว่าโอ้โฮนี่โตเท่านี้แล้วเหรอมันก็รู้สึกชื่นใจไง
อืม ใช่ครับร่มรื่นนะ
มันก็ เออได้สุขภาพด้วยแล้วตอนนี้นะกรองอากาศให้เราได้ดีมากเลยเออ
โอ้โห ได้สุขภาพ สร้างออกซิเจน กรองอากาศมาด้วย
ดีมากๆเลยอะแบบรู้สึกมีความสุขอะแล้วก็แบบมันไม่ผิดหวังเลยนะที่ได้ปลูกต้นพะยูงเนี้ย
ครับ ครับ โอ้ขอบพระคุณมากๆครับ
รู้สึกไม่ผิดหวังเลยอะเออมีความสุขแล้วก็มีความสุข
นี่แหละคือ ความสุขของเกษตรกรท่านผู้ชมที่เราสามารถที่จะจับต้องได้จริงนะครับแบบนี้นะ
อืม
อย่างน้อยๆผมจะบอกให้นะว่ามันคืออะไรไอ้ต้นนี้ต้นนี้ก็คือไม้พยุงแต่เป็นพยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งในประเทศจีนเนี่ยคือตัวนี้เขาเรียกไม้ฮวงหัวลี่พยุงไหหลำพยุงเวียดนามนะครับตัวนี้อันดับหนึ่งในจีนนะให้คุณแม่พาชมนิดนึงได้ไหมฮะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคขออนุญาตนะครับชมนิดนึงคุณสมใจก็ ดูกับเราแน่นอนนะครับเห็นคลิปนี้ก็ชื่นใจท่านผู้ชม
<chuckles>
อันนี้มันเป็นความสุขของเกษตรกรที่มีไม้ที่ราคาแพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยอยู่ในสวนของตัวเองท่านผู้ชม ไม่ได้น้อยนะครับ700ต้นเนี่ยไม่น้อยนะ นี่เอาจริงๆถ้าตลาดที่เขาขุดล้อมรู้นะ ถ้าพวกตลาดไม้ขุดล้อมเขามาซื้อนี่อย่างน้อยๆต้นละ 2-3 พันบาทขายได้แน่นอนตอนนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ขายแพงกว่านั้นเนาะ
ค่ะ
เราไม่ขายนะครับเพราะว่ามัน โอ้โหท่านผู้ชมดู เนี่ยต้นนั้นก็ใหญ่กว่านี้อีกตรงนั้นนะท่านผู้ชมนี่แหละที่เรามาตั้งแต่แรกท่านผู้ชมจำได้ไหมตรงเนี้ยที่ผมมาตอนนั้นยังเป็นแปลงผักอยู่เลย
<chuckles> ใช่เป็นแปลงผัก
มีต้นอะไรนะ ตอนนั้นปลูกอะไรนะผัก
ปลูกผักชี
ผักชี
ค่ะ
มีพริกท่านผู้ชมจำได้เลย
มีพริกอืม
มีพริกมีผักชีมีหลายๆผักนะครับเพราะว่าเป็นตรงนี้เป็นร้านค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่มีตัวนี้ไปขายตัวนี้ไปได้หมดแล้วข้างหลังมีกล้วย
ค่ะ
กล้วยตอนนี้ยังอยู่เลยท่านผู้ชมยังอยู่แต่ว่าถามว่ามันอยู่กับไม้ฮวงหัวลี่ได้ไหมได้นะครับมีคุณแม่พาชมนิดนึงนะฮะได้เลยเนาะ
ยังเก็บไว้ขายได้
กล้วยนี่ขายมาหลายรอบแล้ว
ขายมาหลาย หลายปีแล้วตั้งแต่ปลูกมาก็คือขายตลอดมา4
ยังเก็บขายอยู่
ปีแล้วเนี่ย 4 จะ
ครับ
5 ปีแล้วก็มีกล้วยขายอยู่ตลอด
ครับแต่ข้างในนี่คือไม้ฮวงหัวลี่
ก็ไม้ฮวงหัวลี่เป็นแถวโต
แล้วมันก็โตด้วยนะ ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมนี่ครับถามว่ามันโตไหมเดี๋ยวผมพาชมอ่ะเดี๋ยวพาดูต้นนี้นิดนึง
ใช่ ข้างในโตเยอะ
เนี่ยข้างในมันก็ยังโตนะท่านผู้ชมนี่ครับ
โต
อุ้ยนี่อยู่ด้วยกันได้ <laughs> วันหนึ่งที่คุณแม่เอา
อืม
กล้วยออกอ่ะสมมติว่ากล้วยมันไปไม่ได้แล้วเพราะมันไม่มีแสงเนาะ
ค่ะ
วันหนึ่งเอาออกมันก็ยังเหลือเนี่ยไม้ฮวงหัวลี่เป็นแถวเลยท่านผู้ชม
ใช่
เป็นแถวเลยสวยงาม
ทั้งหมด ทั้งหมด7
ตอนนี้มันอาจจะมีต้น โตบ้างไม่โตบ้างแต่พอเวลาเอากล้วยออกปุ๊บมันจะพรึบพร้อมกันหมดนะฮะท่านผู้ชมไอ้ต้นที่ยังไม่โตนี่คือโตนะ แต่ต้นที่มันโตก็โตแบบนี้ต้นที่ยังไม่โตมันก็ไม่ได้เล็กนะฮะท่านผู้ชม เนี่ยอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ เรามีรายได้จากกล้วยไปแล้วเรียบร้อยเอากล้วยออกมันยังขึ้นมาท่านผู้ชมนี่เลย โอ้ อันนี้ กิ่งเขาจะริดเองเดี๋ยวสักหน่อยเนี่ยกิ่งนี้มันจะตายไปเองกิ่งนะฮะมันจะขึ้นเป็นลำอ๋อเดี๋ยวอันนี้อธิบายให้คุณแม่ฟังนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ นะครับ อันนี้ฝากไว้นิดนึงตัวนี้นะครับอันนี้คุณแม่เวลา10 ปีมีคนถามว่า ไม้10 ปีมันจะเอาไปทำอะไรเขาไปทำโต๊ะตู้เตียงเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยทำจากไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ของชนชั้นสูงก็คือในเมื่อก่อนในพระราชวังต้องห้ามฮ่องเต้เนี่ยจะอยู่ในพระราชวังต้องห้ามแล้วมีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างทำจากไม้ฮวงหัวลี่ทั้งหมดซึ่งเป็นเครื่องบรรณาการมาจากเกาะไหหลำเกาะไหหลำเป็นของจีนคราวนี้เกาะไหหลำก็ส่งไม้ไปทำไมเขาถึงชอบจีนทำไมถึงชอบนะฮะตัวนี้เพราะว่าเนี่ยครับคุณแม่ลายไม้สวยไหมฮะ
สวยสวย
ลายไม้สวยมาก
ใช่
และคราวนี้เวลาทำเนี่ยนี่ไม้อายุ10 ปีนะครับเราปลูกที่จังหวัดน่านประเทศไทยอันนี้ก็คือประเทศไทยปลูกเอง
สีนะ
คุณใหญ่ถ้าใครสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการกับเราแบบนี้อยากปลูกแบบนี้บ้างอ่ะ
ค่ะ
ติดต่อเข้ามายังไง
ค่ะ ติดต่อได้ที่ 0860782120 คุณใหญ่ค่ะ ค่ะ ระยะปลูก4คูณ4
ครับ
ระยะที่
เหมาะสมที่สุด
เหมาะสมที่สุด1 ไร่ 1 ล้านบาท
4 คูณ 4 1 ไร่ 1 ล้านบาทท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่นะครับ1ไร่ 1 ล้านบาท
ค่ะ
5 ไร่ 5 ล้านบาท10 ไร่ 10 ล้านบาทอันนี้การันตีโดย บริษัทหงมู่เวียดนามแล้วก็บริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำเรื่องไม้ฮวงหัวลี่มาเนี่ย 3-40 ปีในประเทศเวียดนามนะครับก่อนที่จะมาเป็นหงมู่ไทยแลนด์และตอนนี้หงมู่ไทยแลนด์มีประสบการณ์แค่ไหน10 ปีครับไม้ตัวนี้ผมปลูกเอง ถ้าไม่ปลูกเองแล้วจนถึงขั้นขายได้แบบนี้เราก็พูดไม่ได้นะฮะอันนี้กล้าพูดเต็มปากเต็มคำเลยว่าเนี่ยไม้ทุกชิ้นในเนี้ยปลูกเองกับมือนะฮะปลูกเองกับมือแล้วมันสำเร็จแล้วด้วยในประเทศไทยเพราะฉะนั้นไม่ใช่มาต้องมาลองผิดลองถูกไม่ใช่ของที่จะต้องมาลองผิดลองถูกอย่างที่ดูวันนี้นะครับที่จริงคุณสมใจเนี่ยเจ้าของสวนเนี่ยรู้แล้วว่ายังไงมันต้องเข้าแก่น เพราะว่าเขาทำมาจนขนาดไหนแล้วเนาะมันเข้าแก่นแน่นอนรีบนะครับท่านผู้ชมรีบนะโอกาสดีๆไม่ได้มีบ่อยๆช้าไปปีนึงก็เสียโอกาสถ้า5 ปีถ้า4 ปีครึ่งที่แล้วคุณสมใจไม่ตัดสินใจปลูกก็มีนะครับสวนแบบนี้ไม่มีมันก็จะกลายเป็นกล้วยกับกลายเป็นมะนาวซึ่งมะนาวถ้าตัดทิ้งจบเลยถ้ากล้วยถ้าตัดทิ้งจบเลยเหมือนกันแต่ถ้าเป็นพวกนี้นะครับไม้พวกนี้นะเราไม่จำเป็นต้องขายทั้งหมดยิ่งนานยิ่งแพงสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณเจ้าของสวนนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่ร่วมรายการกับเรานะครับ ไม้ฮวงหัวลี่เป็นที่พึ่งของเกษตรกรแน่นอน 100% นะครับหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ